แต่ว่ามันบ่มีแม่ยิงฮะ
อ่ะสบายดีทุสบายดีเอ้ย
อาจจะบายดีบ่ทุกคน
สบายดีเอ้ยช่างโอ
โด้ยโดยโดย
ย เป็นอะไรคือว่ามาพี่อีกแหละเป็นอะไร
นะ อ่ะเป็นฮอดเช้านี่แหล้วจังว่า
บ่
แล้ว
ดูบอกหัวใจหล่นอยู่พี่บ่
ล้นแล้ววันจะว่าลืมเฮา
หัวใจด้น
โอ
ประตู
อยู่วานนี่เนาะ
บ่ตุ
้
แสดงว่าหัวใจนั้นตั้งแต่เมื่อวานนี่แบบเรียกร้องเลยตลอดเนาะ
จังว่างมไปก็จะมาขาดเถิงบ่ได้ว่ะ
แล้ว
โอ้ย
จังว่าโอ้ยบ่ได้ดอกว่า
ต้องไปแหละเต้
ต้องไปให้มันได้ผมมีบ่ไปก็สิย่างได้มื้อ
น้ำอันนี้นี่
น้ำอันนี้ได้น้ำเขียวได้
นี้เนาะ
บ่มีผู้มาก็สิย่าง
บ่ได้บ่
ย่างได้
เป็นหวัด
ป๊อตู่พายเอาแล้วลงสนีแฮง
อืม ลงเฉลียนผู้สาวแหละ
เอาแล้ว
หมูไผมาก็สิ
เคยย่างอยู่
ง่ายก็บ่
ย่าง
แตะกี้เนาะ
ธรรมดาเด้นี่เนาะ
อืม แต่เมื่อน้องให้ก็ยังย่างสมัยน่ะ มันสมัยใหม่ก็ย่างได้บ่ได้อายไผได้
เออ
อืม ก็แม่นแล้วก็เจ้าว่าสมัยนี้อ่ะสมัยก็ยาแล้วก็เจ้ามีเนาะเฮาบ่มีเฮาก็ย่างเฮาอ่ะแม่นบ่
แม่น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 
ป้าทบคิดได้ไงว่ากลับมาพี่
มื้อนี้มีแนวใดอัน
อืม
ชวนอัน
บ่
ทีมงานผู้สาวกินตุ
บ่ประตู
ฮะ
เป็นอะไรมาชอดฮอดพี่อีกบัดนี้
มีหยังกินมื้อนี้น่ะ
อ่า
น้ำเย็น
ว่าเชียวชีว่าชีนัดว่ามื้ออื่นสิมาก็อดบ่ได้อีก
บ่รู้ คนบ่ได้
ว่าสิเอานั่นเอานี่
บ่ได้เนาะ
เออ
ว่าจะจับไก่มาให้มื้ออื่นว่ามื้ออื่นบ่ได้มื้ออื่นไปอีกเพิ่นว่าเอาแหละ
เพิ่นไปอีก
ปอโธ่เบิ่งสาวสันมื้ออื่นค่อยสิจับไก่ว่ะ
ลืม ลืมหัวใจ
เออ
มื้อนี้
ไว้พี่
แล้วก็
มี
เด้
มายังบ่บ่ได้เอามามื้อนี้หน่อไม้ก็บ่ได้เอามา
เอ้ย
หัวใจหลุดอยู่พี่
เขาว่าสิมา
เฮ้ยจะกิน
บ่ได้แล้ว
มื้ออื่นได้
น้ำเย็นบ่ได้
เขาว่าสิมามื้ออื่น
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออ
มื้ออื่นพุ่นนี่จับไก่มาให้เจ้าเด้อ
จักมือก่อนจังสิไปเล่นนะ
แม่นแม่นแม่นแบบว่าเวลามัน
ฮะ
แล้ว
เอาเด้อหมู่เจ้า
จักมือก่อนมันแดด
ประตูเพิ่น
เด้อ
ก่อน
หันอยู่บ่ได้มื้อนี้เฮ็ด
หืม
จักมือมันแดดก่อนจังสิไปเล่น
ได้ก็จะไป โอ้
แดดบ่แดดก็สิเป็นหยัง
มันบ่ได้แล้วเบอร์อื่นเนี่ยต้องเราให้เราไปพูดแหละ
อืม
เนาะบ่ไหวเนาะ
ไปเล่นพุ่นบ่
พัง
ก็ต้องไปเรียนอยู่พุ่นแหละไปเบิ่งสวนเนาะ
จะสั่น ว่าจะให้สนุกมาแก่เจ้าเราก็ไปห้องหมอหลุด
แม่
โอ
แล้วเจือกส้นุก
ย
แม่แม่
เลยล้มต้มเต็มไปเลยบาดนี่เนาะว่าบ่ได้แล้วว่ะ
คิดหนัก
มือมือหมา
ถ้าบ่พอไว้ก็สิย่างเนี่ยเฮาว่าคือว่าจะสั่นแห้งอย่างนี้นี่
โอ
บ่เฮา
อื้ ม
มีเบอร์เจ้า
ย
อืม
คันจะมาว่าไปก็พ่อใหญ่ก็ชิย่าง
ย่างสิย่างเลย
เบอร์นี้บ่มี
อันนี้เอาเบอร์ได้เบอร์เบอร์อื่นได้คนที่มาเอาเจ้า
ปอเดี๋ยวเบิ่งดูผ่อน
อัน
แล้วว่าชิย่างพุ่นน่ะ
ไปเลย อืม
เบอร์ไฟจะโทรมาเสาร์นี่
วันนี้เจ้าต้อง
ค่อยน่ะ
เบอร์เจ้าบอกเออพอเบอร์แผลหน่อย
อืม เบอร์อื่นเขาจะประตู
ค่อยโทร
พยายามบ่
เบิ่งว่าคอยอีกนะเจ็ดนึงเจ้าอ่านับก่อนเห็นได้ไง
เป็นค่าเงินที่ขาตั้งคิงเนี่ยเนาะ
แต่ก็บ่แน่เด้อยันมีเพียก
อืมหือ
อ่าเอาเป็นทรงคำเว่าพื้นนั่นแหละ
มือ
พี่เลิกไปเลย
ให้มันแน่ได้เฮ้ย
ยันมีเพียกอาจจะบ่ได้มา
ให้มันแน่กันหน่อยเนาะ
สวยมากทั้งใครจะเป็นเมียเขา
หกทุนกันมันยังม่วนเนาะ
พี่เลิกพ่อใหญ่นี่
กินผู้เดียวท้องแตก แบกผู้เดียวลังหัก
แม
เพิ่นว่านะ
บ่พ่อใหญ่
่น
บามือหนึ่งก็บ่ได้พังเว้านี่เนาะ
เอาอีบอน้ำมา
ก็ว่าแล้วก็บ่ได้แล้วเนาะ
เอาอีบอ
อู้ว่าสิบามือนี้มืออื่นจังมา
บ่ บ้ามือหนึ่งก็บ่ได้บ่
บามือหนึ่งก็บ่ได้อยากเห็นหน้าผู้เจ้า
เออ
นอนเมื่อคืนนี้จนฟันเห็นว่า
นอนบ่หลับซะบ่
เพราะว่า
โอ้
จัก
พันได้มาอยู่น้ำลาวอ่ะ
มันแม่นความจริงนี่เนาะพ่อใหญ่
พอบ่แม่นบ่ตุกก่อนนอนบ่ล่ะ
ฮะ
ตุกคนก็โทษแต่ตัว
โทรบ่
โทรว่าได้ใด
เอา
โอ้หาหกตายไปแล้วผู้เดียวว่าโอ้
โอ้
บอ
โดยันยันว่า
เลย
มื้อนี้ก็โทรบ่เอ้ย
ปัญญาตุพายเอาไปแล้วเนาะ
มื้อนี้หาหกตายแหละ
หวงแม่นบ่หวง
ขึ้นแล้ว ห่วงแล้วเนี่ยห่วงแล้ว
แม่
หวงแล้ว
ห่วงแล้วอันนี้
ป๊าด
โตโตโต
ตามเลยมื้อนี้มื้อวานนี่สามสายมื้อนี้ฮอดสี่ห้าสาย
แล้วว่าได้ใด ไม่ใช่
ว่าก็ว่า
ทำบ่ได้หับบ่
หกสาย
ใส่ ฮับ
เออ
บ้านฮับไปบ่ฮับบ่ย่านฮับแล้วก็ย่า
ขับรถนะเว้ย
เพิ่นโทรเว้าใส่นั่นน่ะนี่นะ
ว่าได้ไดนี่เนี่ย
คนว่าว่าให้ว่าแล้วว่าเนาะ
อ่า
ว่าคักแท้ได้คนเนาะนะ
บ่
เว้าอันนั้นไรเพิ่นน่ะ
หลายอย่างแหน่เนาะเพิ่นเว้าเนาะ
อืม
แม่น
หลายแนว
แม่นแม่น
อ๋อ
เอ
ต้อง
อ
อืม
มาได้ไดเนี่ยเนี่ย
โอ้เพิ่นเห็น
อ่ะขออนุญาตท่าน
หือ
อ่า
ขออนุญาตได้เลย
อันนี้เว้าความเจ็บความปวดเนาะ
อ่า
โดยโดยโดย
ในระหว่างตู้พายกับตู้ก้อนนี่ที่พไรแหง
แต่ก็ยังบ่ฮู้นะยังเห็นกันใหม่ก็ยังบ่ฮู้ก็ยังบ่ให้คำตอบ้เนาะก็ฟังไปก่อนหั้นนะ
โอ
พังไปเรื่อยๆมันก็เถ่าตายแล้วคนน่ะเนาะ
สิภาพเฒ่าตายยังเนาะ
เออ
ฟังในก่อนจังนะ
ถ้าก็เห็นวานนี่เนาะ
เนาะแม่น
จะให้จะตัดรถมันนี่เนาะ
อืม
เออเออ
กะสิไปฮอดปีฮอดนั่นเนาะ
เออ
เออ
ประมาณ
อย่าเฮ็
พ่อใหญ่นี่ก็จะ
เดือนหรือว่าอาทิตย์
ดอันนี้
จะ
นู้นเลยเนาะ
เออตัดเลยแมันบ่
ไวๆเถอะบ่
ก็บอกว่าไว้
อยากได้คำตอบ
ยังได้คำตอบ
ถ้าว่าตัดแล้วโอ้ยนั่นนั่นนี่นะ
เราแค่ยังได้คำตอบเลย
ปีหน้าก็ได้ปีก็ได้เนาะทำสลับตัวพายนี่แต่ฮู้ว่า
เออแต่เราอยากพูดเนาะอยากพูดอืม
อ๋อ อืม
คือกระจาลำเนี่ยเนาะ
โดย
มักพระได้วงให้ปงมือย่อชี้ปานว่าแม่นบ่อืม
เอาแล้วบาดนี้
อืม
อันนี้ถามความจริงเนาะก็บ่ได้ว่าก็ว่าโอ้ยเอาบ่ได้เลยก็ยาว่าคนนั้นคนนั้นคนนี้นะครับก็ก็สิมาแวอยู่บ่ได้ตัดได้หีเนาะ
อื ม
อืม
แม่น
แล้วกดเอ๊ะไปชาวบ่มักบ่มามันบ่แม่นเพราะว่าคะแนนมันอยู่พุ่นเนี่ยก็แล้วแต่นะอืมคำมัน
บ่
จักจะว่าพี่น้อง จักจะว่าหยังและจักจะว่าไปเท่ากับบ่ได้เห็นหน้าไปเท่า
เพิ่นออกหน้าบ่แม่เฒ่ามื้อนี้
เออออกนะ
โอ้
อืม
บ่
หน้าที่ว่าเราออกว่านี่บ่
บ่ของพี่
หน้าเพิ่นอยู่พี่
แม่น
โอ
อื้ม
สองมือเลยเที่ยวมาเนี่ยเนาะ
เพิ่นบ่ได้อยู่เรือนจักมื้อ
สองมือ
แสดงว่าเพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่เดะเนาะ
แม่นเรา
ออกไร่ออกนา
ก็สิซ้ำตู้แล้วแหละเนาะ
ก็ธรรมดา แม่นแล้วกันห้าหกสิบแหล้ว
แล้วว่าสิว่าได้แล้ว อ่า
โอ้
เราก็เข้าแล้วนะ
เอา
ก็ไปนากับลูกกับหลานไปเลี้ยงงัวหยัง
ไปไร่ไปนาเนาะ
คนซ้ำนี้ลูกสาวซ้ำนี้แหละก็เท่าแล้วคนน่ะเนาะ
ว่ายังสี่สิบสอง
อืม
อื
พ่อก็เฒ่าแล้วเนาะ
ม
จะดูกอกแล้ววะ
เท่า
แม่น
อ๋อ
พวกคน
โอ
แล้วก็อายุห้าสิบไปหกสิบเนาะ
้
อืมหกสิบแล้ว
คนตะกี้เอาผัวอายุชาวไปได้ก็เอาได้แต่น้อยเลย
หุ้นแล้วดีเนาะ
อืม
เนาะคือสมัยเขาเมื่อเลยเนาะ
หกสิบแล้วสิบหกสิบ
สมัยกูมือนี่
เศร้าบ่จั่งได้เอาตะกี้
ปลายแล้ว
เอ้า
เช้า
แม่น
สาวปลายมันได้เขายังเอา
สิบแปดอย่างต่ำ
เออ
อย่างต่ำก็สิบแปดหรือเช้า
คนตะกี้
เจ็ดสิบห้า
ไป
โอ้ยอายุสิบห้าสิบหกนี่มันบ่ว่าพื้น
สิบหกในถือว่ายังงานนั่นเนาะ
สิบห้าสิบหกยังอันบ่ยังอันนั้น
ให้ มันยังไม่ได้ใส่ซีนไว้
ได
อันนั้น
ง่ายไป้ ตะกี้เนาะ
ยังได้ป้าเปื้ออาบน้ำอยู่ได้
เออตะกี้ฮะ
อืม
อืม
มันคือคนเสมอจะได้เอาไหวเนาะ
ข้อยยังเอาแต่สิบห้าปี
เออ
บอก
ป่า
เป่าเอาเป่าปะมันจะได้ยังหนุ่ม
หนุ่มบ่
พาเอาพาปะบ่
เออ
เออ
เอาเอาแต่จากปีกูเลย
เออ
สิบห้าปี
สิบห้าปี
ห้าปี
แม่น
อ้อช่วงนั้นพวกกำลังว่องว่าสิซะเออ
กำลัง กำลังเนาะ
กำลังลองเลย
วัยรุ่นเด้
เออวัยรุ่น
กำลังดื้อแล้วพังบอกอะเนาะ
ผู้บ่าวมาเผาจะสามปีมันจะได้เอา
โอ้
โอ้
ก็ไม่ได้เอาง่ายได้แต่ยังสามปีบ่ได้
น่ะ
อ๋อเสน่ห์บ่แมันธรรมดา
ตุพายผู้เอามาเผาจนสามปี
เออ
สามปีเจ้าเผาจากปีหนึ่งบ่ได้บ่พ่อใหญ่
เออ
บ่ได้ได้พอเลย พอบ่ใช่ฮอดสามปีสี่ปีเนาะ
ขนาดสามปียังได้เลิกกันเนาะ
เฮ้ย
บ่แล้วเผาจนสามปีได้ระบาย
ขยันเน่ะ ไหว
บ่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 เราหาเว้า
แล้วถึง สามปียังเอาเกาหลีแล้วบ่ได้ตัวใด
อืม
คันแม่นเพิ่นบ่มาสู้
เราบ่โตะ
แต่กี้
เอาก็บ่ได้เอาง่ายเดะ
แต่กี้นี่
ยังสิอยู่
โดย
ยังน้อยยังหนุ่มเนาะตุพายเนาะ
ไปอีกนะ
เออ
ยังสิเล่นมอนอยู่เนาะ
แม่นเพิ่นเรา
แม่นเพราะว่าอยู่กันไปก็ผู้ดีแล้ว อายุก็หลายขึ้นจึงเป็นผู้ใหญ่อีกเด้
มา มานาเนาะ
อันนี้บัดใหญ่เด้อเด้
เออใหญ่เลย
มานาแล้วก็เมื่อนอนเฮือนหั่นน่ะพ่อแม่เพิ่นเมื่อนอนเฮือนนำ
อยู่ไปหลายมันแฮงสิ แฮงสิเฒ่าไปหน้าแล้วบัดนี้
เมื่อนอนแต่กับน้องน้องมันบ่อยู่หั่นน่ะพอดีเพิ่นมา เพิ่นบ่เพิ่นมัก
อ่า
เพิ่นไปนอน
อ่า
ว้าย
นำบ่เมื่อ
โอ
จัก้ได้ได้สักก็จังบ่เอาได้
โอ้
อ่า
อ้าวเฮ็ดจั่งใด
จักแล้ว
ลากขึ้นไปนอนนำ
นอน
เพิ่นขึ้นไปสู่เอาได้
โอ
บ่เมื่อเขา
้
มันแม่แต่รีบบอก
ว่า
นอนบ่ฮู้
จะแต่
เออ
เมื่อ
แม่น
ปอ
อ้าวป้าโทรบ่ว่
โอ้โห
บ่ได้เอิ้นบ่ได้ย่างบ่เพิ่นขึ้นมาน่ะ
า
บ่นะเพิ่นเคยมานอนเด้เพิ่นเคยมานอนเด้เพิ่นเคยมานอนมาลิ้นแล้วก็นอนอยู่พี่แหละแต่เมื่อ
เออลักขึ้นเลยเนาะ เออ บ่บ่ลงเลยนอนเลยเนาะจน
อ่า
เพิ่นนอนแล้วแจ้งเพิ่นจักเมื่อแต่ละเทื่อก็แบบ
แจ้งเลย อ๋อก็เป็นเ
อ่า
เพิ่นมานอนอยู่พี่นะ
ป็นโซนั่นแหละเนาะ
โอ
บ่อันนี้เพิ่นละ
้
เคยมาหั่นนะ
อ้าว
ก็มาหลายปี
นอนนะไม่จะบ่รู้สึกตัวเลยบัดนี้เนาะ
แล้วบ่เมื่อ
บ่แม่นเราสิอันยานอนหลับให้บ่
แต่บ่เมื่อแต่เก่าพ่อแม่ก็เมื่อนอนนำหั่นน่ะ
แต่เรามายามหนาวบ่บ่แต่หนาวโพด
เออแต่เก่าพ่อแม่เมื่อนอนนำแต่ก็เมื่อ
มันอุ่น
บ่อันนี้นะหัวใจเรียกร้องนี่ก็ปานนั้นนะ
ผู้เดียวก็นอนหลับ แต่ก็ยังบ่เอาซ้ำ
มีความต้องการน่ะนะก็เลยแบบ
บ่ตุ
บ่เอา
บ่ฮู้เมื่อเลย
เป็นสามปีบ่
บ่ตุ
นะ
ได้
แสดงว่าเมื่อคืนนี่นอนบ่หลับเลยเนาะ
บ่นะ
แล
เป็นอะไรคิด
้วเป็นอะไรน่ะ
กินฮอดนี่แหละว่ะ
คิดฮอดคิดเห็น
อืม
เห็นว่าพัน
เนาะ
กินบ่ได้นอนบ่หลับตุ
โอ้
พันว่าได้มาอยู่นำโอ้ยจะถือเด้อบุญมื้อนี้
พายก็ได้
โอ
อัน้ ทุกก้อนก็ยังนอนบ่หลับเลยทุกก้อนก็โตคืน
ร้านน้อยพลบนอนนำคืนนี่
ปลาพิลึกอันนี้
นี่ก็นอนบ่หลับ
ว้
พังวอน
ทุกคนก็มารับบ่
า
แม่มันโตคืนนี่นอนบ่หลับ
กระจังว่าแล้วถามเนี่ยมาให้ความตอบเนาะ
แม่นตุพายกับระหว่างตุพายกับตุก้อนเนาะ
เออถามเนี่ยดิ
อืม
บ่จะสั่นเว้าความจริงเนาะก็ให้เว้าว่าเอ้ยย่านนั้นนั่นนี่ก็ว่า
อ่า
โอ้ยคอยนี่เอาบ่ได้แล้วเจ้าขอยาตู้ก้อนแล้วก็แล้วแต่เนาะ
แม่น
อืมก็บ่ได้ให้บ่ได้เครียดดอกเนาะ
ตุพายจังสิตัดใจ
แม่น
บ่
จังไดกับเพื่อนกันเที่ยวกันเนาะตุเนาะ
เอา ก็เป็นพี่เป็นน้องคือเก่าเนาะ
ตัดสินใจบ่ได้
แม่น
เสี่ยวกัน
คำพยายาม
อันยังน่ะ
ถอหดถอหด
โอ้
เด้ออนาตู้ไพ่สามเจ้าพยายามซ่อนมันนี่เนาะ
โดยโดยโดย
ไปมานี่กับป้าก็บ่ถือ
โอ้แต่เขาต่อสายไฟหลบอิหยัง
ถอหดถอหดต่อสายพื้นสายไฟมันจะบ่ช็อต
ไปบ่อื่นกับป้าบ่ถือขี้ข้านไหนนะแม่นบ่
แม่น
เออ
แม่นเพราะรุ่นใหญ่ก็มีเขาเอามาแต่ไทยพุ่นน่ะ
อันนี้ มันมีหวังคนเฮาจังเที่ยวหากันได้เนาะอันนี้ว่าพยายามมานี่ก็โอ้ยป้าบ่ถือ
โดย
ไปมาลากบ่ถือยาแล้วขี้ข้านไปแล้วอันนี้กันแล้วเนาะ
อื
ก็มาโอ้ยคนนี่เอาเจ้าบ่ได้แล้วก็ให้ตัดมา
ม
อีแบตหมด
นี่ก็ได้ คอยนี่สิผู้นั้นละก็บ่ได้ว่าใดๆก็บ่ได้ให้ได้เครียดกันเนาะ
ใส่แบต
โดย
ใช่สิเครียดกันยังเนาะ
แบตมีไฟอยู่ป่ะ
ให้เครียดไปซะ
บ่แม่นแนวให้แนวเครียดเนาะ
อ่าแม่นเลย
เอามาที่เนาะ มาดู
ก็ให้หักแพงกันแล้วเนาะ
แม
หักแพงแล้ว
่น
แม่น
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าว่าแล้วให้ให้
อืม
โอ้ยสำเนียงบ่ได้นะ
ว่า ให้ว่าโอ้ยคอยนี่พูดแล้วเอาพวกแกเขามาก็แล้วแต่ก็บ่ได้ให้เนาะ
สามสิบ บ่ได้
อืมให้คำตอบเลยเนาะฮักเอง
อ่า
เอาไปหน้าอีก
ฟังไว้ก่อนก็ยังฟัง
พังไว้ก่อน
ยับไปอีกกล่อง
ไว้ก่อนเออ
อ่าโต
ให้กำลังใจสองกำสองฝ่าย
ยับไปหน้า
โอ้
โดย มื้อแลงเอามื้อแลงสิให้คำตอบว่าซั่น
เออ
ให้บ่คำตอบ
มื้อแลงสิโทรให้คำตอบดอก
ให้คำตอบเนาะ
อ้าว
เออตู่ไผ
โอ
ตอนนี้ให้คำตอบอะไรบ่
้
ตอนนี้ให้คำตอบบ่ได้เลย
บ่ได้หลายคนเพิ่นว่า
มันหลาย
หลาย
หลาย
คนเด้ไม่
คน
คนบ่
ใส่คำตอบตอนนี้เนาะ
แม่น
เนาะ
อายนะเขิน
ก็คือเว่าเนาะ
เป็นอะไร
นะเนาะ
เอ้ยเนาะแบบว่า
แม่น
อายบ่
ต้องจองต่อจองแบบนี้กูบอกล่มกันเนาะ
เออ แม่น แม่น
สาวชัน
แม่นแม่นแม่น
ความอายของมื้อนี่มาเบิดแล้ว
เอา
อ่
นี
แล้
า
เบิดก็ยัง่ก็ยังอายอยู่เด้ซะ
ว
เออบ่
เออ
ทำได้กันนะเจ้าสิเอาซื่อๆบ่ได้ให้ไผมาเบิ่งมาแย่งบ่
เอาไง
เอ้า
ฮะ
ทำเอากันก็ยังว่าแต่แต่แก่เราไปหาพี่หาน้องเนาะ
อืม
โอ้
สิอายไปเจ้าความว่า
เว้าความอาย
เอา แบบ
เว้าความ
แบบนั้นก็แม่นความจริงหาพี่หาน้องก็ตอนนี้หาก็เห็นกันดำมือเนาะก็ยังอายยัง
อืม
อ้าวเห็น
ให้คำ
ยัง
ก็ว่า
ตอบเพิ่น
อายยัง
แต่
บ่ได้
อาย
ว่าแต่ซ้ำสามสี่คนเท่านั้นเนาะที่พอไปใช้ได้
อืม ไปฮอดทีบ
อืม
ให้พวกนี่ปิดเราก็ได้ได้
แม่น
ไปฮอดทีบ
ให้ส่งไปก็ได้ได้
ทีบเนาะ
เออยังว่าไปไกลกว่าข่อยไปอีกได้อันนี้ค่ะ
อืม
สาวชันนี่ยังจะชี้ผู้มือเนี่ย
ยังจัง
ยังจังได
สองใจ
นี่
ช่องใจ
ยังชอบใจ
สองใจ
ชองใจ
บ่โอ
โอ
โอ
แม่น้บ่
ย
้
้ย
เออจองใจ
ช่องจิต
ชองก็ได้
ว่าซะ
ช่องใจ
แล้วก็บ่ได้ให้เราดอก
แนวไหนตู่คือว่าจองใจบาด
อืม
จังว่ามันมีชองเด้
เจ้าบ่รู้จักซะบ่
อืม
ก็ฮู้จักนั่นเนาะ
ข่อยบ่ได้ว่าว่าข่อยสองใจเลยตอนนี้หั้นใจเดียว
เย้ย
ใจเดียวแต่เบิ่งไปก่อนแล้ววะ
มาเบิ่งไปก่อน ใจเดียว
เราต้องเบิ่งก่อนนะเจ้าบ่เบิ่ง
หมอก็บ่
ข่อยคิดก่อนให้
บ่พ่อใหญ่เจ้า
นะ
ข่อยคิดก่อน
บ่เบิ่งบ่เจ้าสิเอาหรือบ่
เจ้าสิเฮ็ดสูตรตู้ก่อนบ่เห็นปึ๊บแล้วสิ
ก็บ่ได้ว่าเอาบ่
เนาะ
ให้คำตอบปึ๊บนะ
บ่ได้เฮ็ดสูตรเนาะ คำว่าโอ้ยข้อยนี่ก็สิกับเอา
แม่น
คิดสูตรเนาะ
กับผู้เดียวเลยเนาะของนี่นี่นี่
เฮ็ดว่าเป็นเสี่ยวตู้ก้อนสิเฮ็ดสูตรตู้ก้อนเลยบ่
บ
ให้เจอตัวก่อน่
ก็บ่แม่นดอกเนาะแนวนี้โอ้ยพอกับเจ้านี่ก็แน่นอนหัก
เดี๋ยวลูกสาวด้วยนะ
ลูกสาวบ่นะ
แม่
ลูกสาวเจ้าน่ะ
แม่
ไอ้ละเอียด
เออ
ย่างไปนี่
สาวลาวอะน่ะ
แม่ผู้น้อยน่ะนะ
อ๋อเจ้า
พอมันไปมันหักกระไดสาม
ยังบ่ได้เห็นเลยนะ
อ่ะตอนนอน
ปี
ลูกสาว
แล้วจากน้ำเลยได้เขาบอกนั่นน่ะนะมันได้
นะ
แล
ง่ายๆนะตอนนอน้น่ะ
ลูกสาว
ว
ลูกสาวก็คือแม่แน่เนาะ
อืมเอากว่า
เออ
บ่หน้าบ่คือแม่นั่นเราคมๆน่ะหรอก
ใช่
อืมเขาไปทางพ่อเขาเบิด
คือ
อ่าทีมงานไม่ได้ไปเที่ยวเนาะ
งามเลย หากเราจะอ้วนคือแม่อยู่
ต้องมีทีมงานคนใดคนหนึ่ง
แม่น
เออ
เดี๋ยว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 
เออข่อยสิสละโสดก่อน
บอโอ้
ฟังดูลูก
ลูกสาวเรางามอยู่นะครับ
เอาดิ
จะมาเป็นลูกเคยเลยเนาะ
อ้วน
เออ
เป็นลูกเคยบ่
โอ้พอเฒ่าพายไปเออพอเฒ่าเต็มโต๊ะกันเลยเนาะ
ตาย
สิเอิญพอเท่าแล้ววันนี้เห็นลูกสาว
หรือว่าสิเอิ้นเอิ้นพอเฒ่าก่อนบ่
แม่แม่พอเท่าเต็มโต๊ะบาทน่ะนะ โตแล้วมีลูกสาวเนาะ
มีลูกสาวงามเนี่ยโอ้
ลูกสาวเรางามได้
ร้านเช้าว่ามันนี่ได้บ่าวนี่บ่าวพรไปหัดพ่อใหญ่จะจะไปใส่กูจะไปหาผู้สาวแล้ว
หนาคมจำ มีลูกสาวผู้เดียววะ
แม่ลูกสาวผู้เดียว
ลูกชายช่อง
อืม
ชายสาม
สายสาม
มาหาผู้สาว
สาวหนึ่งสาวหนึ่ง
เอา
ตู้นี่
เขาโรงเรียนอยู่ห้องใดนะ
สิไปหาผู้สาวแล้วกูอ่ะ
สิไปมหนึ่งนะ
มันก็ว่าเอาไปก็เอาไปแล้ว
ไปปีนี้บ่หรือว่าปีกายนี่
อืมปี
อ่า
ปีใช่มาน
นี้พี่กายยังอยู่บ้าน
โอ้ไปปีนี้
ไปมหนึ่งให้เพิ่นเรียนอีกก่อน
เห็นไหม
ให้เพิ่นเรียนอีกก่อนว่าเพิ่นยังน้อยว่ะ
อย่างน้อยก็มหกมเจ็ด
พออ่านได้เขียน
คันยาเฮียน
เนาะ
ออก
อะไรเฮียนอะไร
เดี๋ยวสิไปหาเงินหาคำก็ยังบ่พออยากให้ไปหั้นนะ
แม่นยังน้อยอยู่เนาะ
ไปกรุงเทพมันบ่
แม่อยากไปหาเงินก็บ่อยากพาให้ไป
ไปทางใดก็ได้นะก็หาเงินหาคำมานะแต่ว่า
เพราะว่ายังน้อยอยู่
แต่อย่างน้อยก็มหกมหกมเจ็ดเนาะเอ้ยเนาะ
สาวออย
แม่นแม่น
สาวออยมันคอมเมนต์มา
นั่นยังบ่จบ
อยากให้เพิ่นเรียนซะก่อน
แม่น
อ่ะ
เดี๋ยวไปแล้วจะสั่นเป็นน้ำห้อง
ซ้ำนี่แหละพ่อแม่เฮ็ดให้ลูกให้หลานเนาะ
อืม
บ่น้ำหอมก็ยังอยู่บ่
นั่งอยู่บ่
อืม
ค่อยเสียบพอมันลวกมือให้ลูกให้หลานเอาเด็กลูกสาวด้วย
ลูกสาวก็สั่นแม่แหละ
อ๋
อืม
อ๋
ลูกสาวเรางาม
อ
อ
งามเว้ย
มามานั่งน้ำพรนี่
สบายดีเด้อโดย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 
เรางามได้ลูกสาวแล้ว
อ่า มานางมา
เอาเว้ย
อันยังน้อยเนาะ
ป่าโธ่
เขาก็นึกว่าผู้สาวมาบนอื่นนะลูกสาวแล้ว
บ่ได้เห็นจักถือฮักเห็นมือนี่มือแรกเลย
อ๋องามลูกสาวแล้วงามอะ
อืม
คือว่าอย่างไรเนาะล่ะเนาะ
หน้าคมเนาะ
อืม
อืม งามได้แล้วอะมันขี้
ตก
อ่า
ลาย
นั่นคือแม่
โดยเอา
อ่า
มันนั่นแหละ
ขอบใจขอบใจเนาะ
อืมงามนะลูกสาวแล้วเนาะ
งามคือแม่บ่
เรางามดี
อ่ะ
อืมนั่นคือแม่
งาม
บ่คือแม่ให้ไปผู้เดียวแล้ว
หืม
บ่ทำแม่ดอก
บ่ทำแม่นะแม่
บ่นำบ่
แม่งามกว่าแล้วแม่จะได้ผัวก่อน
เอาแล
แม่เอาผัวก่
แ
้ว
อนเด้
ต่แม่ได้บัว
หาจะบ่ได้เนาะ
เนาะ
กันวะ
ลูกยังบ่ได้เนาะ
แม่น
ลูกยังบ่ได้แสดงว่าลูกขี้ร้าย
อืมแม่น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 
เออพอว่าถูก
ลุงยังมาทันใหญ่
อ่า
ปัญหากาสิบสองปี
โอ้
ปี
อ่า
สิบสองปีสิบสี่ปีเนี่ยเต็มสาวแล้วเนี่ย
อืม
เราใหญ่ไวเบิ่งจากคนนะ
สอง แม่นแล้วคนใหญ่ไว้
อ้าวคนใหญ่ไว
อื ม
นี่คือแม่
เขาได้คือได้พอเขาได้พอ
อกหักแล้วบาทนี่
เขาได้พอ
ลูกสาวงามมาแล้ว
อ่านตู้พายนี่บ่แล้วอกหักอ่ะแล้ว
บ่ฮักกะยา
เอ้ยสั่นยังอันตัดใจจากตู้ก้อนบ่ได้นี่
โอ
บ่ได้
ตายบาทนี่เจ้าอ๋อแม
้ตัวพายบ่อกหักของบ่เนี่ย่
น
ยังบ่มีคำตอบเนาะ
อืมยังบ่มีคำตอบซ้ำบาทนี่
เฮ็ดจัง
นี่
เอ
ใดบาดนี้
ก็นี่ แล้วแต่เด้
อสาวเซโนตัวแล้ว
อ
อัน
สาวชีบุญเฮืองตัวแล้วบาทนี่
ตู้ก้อนก็ยังไม่ได้ให้คำตอบตู้ก้อนไหน
เอ
คิดถึงคิดถึงแล้ว
ยังไม่ได้ให้
อ
วันนี้เนาะ
คำตอบกับไผนะบ่มีผู้หักดอกหั้นนะ
เออยังมาคำตอบกับภัยเลย
เออเออ
นี
อื่ม
ทำใจทำใจ
นะ
แล้วก็ตุกก้อนก็บ่เคยมาฮอดพี่เนาะมาฮอดเฮือนฮอดชานมันบ่
บ่บ่เคยมาเลยเพิ่
เดี๋ยวจะได้จะเอาให้
มีแต่ตุพายมา
นก็เว้า
ดอกเออ
ฮอดครั้งแรกเนาะ
เพิ่นก็เว้าเพิ่นโทรมาเพิ่นว่าข่อยอยากไปเจ้ามีแต่ว่าคาเวียกบ่ให้
เออ
อ่า
ข่อยไปหั้นนะ
เออ
พอตุพายมาคือบ่ขา
โอ้ย
เอามาบ่ได้คาเวียกเนาะ
เออ
ตู้พายคน
ปานนั้นตุพายยังน้อยใจอยู่นะบัดนั้นน่ะ
โดยโดย เออ
ตู้พายคนชั่วเลยมันมันย่าน้
โอ ยก็ว่าได้ได้ได้
ยังน้อยใจอยู่ได้
นะนะที่เงินตังนั่งสั่นก่อน
ฮะ อ่า.